เปิดช็อตเด็ดน้องพีวิ่งเข้ากราบหลวงพี่เจมส์จิค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีและภรรยาสาวคนสวยออยอติพรและเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฮอตสุดๆในตอนนี้ก็ว่าได้หลังมีลูกแฝดน้องพีน้องทีและเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดเสริมทับความน่ารักอย่างน้องไอยากับน้องอันวาค่ะเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆแถมอาเฮียฝาแฝดพี่ทีน้องพียังหลงรักน้องสาวสุดๆค่ะล่าสุดทางด้านบีมกวีได้ออกมาโพสต์ภาพหลังได้พาลูกทั้งสี่คนและภรรยาคนสวยไปทำบุญถวายเพลพระเจมส์จิรายุแถมงานนี้นั้นยังได้เห็นโมเมนต์ที่น่ารักและวุ่นวายในเวลาเดียวกันจะน่ารักขนาดไหนไปชมภาพกันได้เลยค่ะ